สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาแก้ไขนะครับรถ Benz W210 นะครับลูกค้ามีกุญแจรีโมทนะครับแต่รีโมทพังนะครับรีโมทกด ไฟเขียวแดงไม่ทำงานแล้วเวลาสตาร์ทรถก็สตาร์ทไม่ติดนะครับไฟเขียวแดงจะกระพริบสลับกันนะครับผมจะทำการปลดล็อกสัญญาณรีโมทให้ลูกค้านะครับแล้วก็จะทำการติดตั้ง กล่องรับสัญญาณรีโมทชุดใหม่ให้ลูกค้านะครับ ครับทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากผมทำการปลดล็อกสัญญาณรีโมทนะครับ ไฟเขียวแดงตัวนี้นะครับแก้ไขให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ ใช้กุญแจดอกเดิมนะครับสตาร์ทเสียบกุญแจบิด on สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับคันนี้นะครับรีโมทของเดิมนะครับต้องเลิกใช้นะครับของลูกค้า มีปัญหาค่อนข้างบ่อยนะครับ ผมได้ทำการติดตั้งกล่องรับสัญญาณรีโมทนะครับเข้าไปใหม่นะครับได้กุญแจรีโมท2ดอกนะครับมีโลโก้เบนซ์ด้านหลังนะครับรีโมทกดได้ไกลนะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูก่อนนะครับ ไฟเลี้ยวทำงานนะครับล็อก เปิดนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อก เปิดใช้งานปกตินะครับ กดได้ไกลหลายสิบเมตรนะครับแล้วก็สตาร์ทได้นะครับมีก้านกุญแจในตัวนะครับทดสอบนะครับ เสียบกุญแจ บิด on สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Benz นะครับ W210 202 นะครับหรือรุ่นอื่นๆนะครับ รีโมทเสียนะครับบิดกุญแจสตาร์ทรถไม่ได้นะครับไฟเขียวแดงที่กระจกมองหลังกระพริบนะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับรับปลดล็อกสัญญาณรีโมทนะครับแล้วก็สามารถติดตั้งกุญแจรีโมทชุดใหม่ ใช้ดีกว่าเดิมนะครับสนใจเรียกใช้บริการได้นะครับ ทดสอบกดรีโมทนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ล็อกนะครับกระพริบ1ครั้งนะครับ เปิดกระพริบ2ครั้งนะครับกดได้ค่อนข้างไกลนะครับล็อก เปิดนะครับ